สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็เข้ามา เข้ามาตัดขนุนนะคะทุกคนจ้า ป้าหนุจะป้านุชจะมาตัดขนุนลูกมันที่มันออกเบี้ยวๆเนาะ เข้ามาในสวนเลยแต่ช้าเบอ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะ <laughs> ที่เดินเข้าเข้าป่าขนุน ถึงแล้ว ถึงสวนแล้วจ้า ตัดขนุนได้ สวนสวนป้าไม่ไกลเนาะใกล้ๆบ้านแม่นะ อยู่หลังบ้านเลย ถึงแล้วถึงแล้ว ก็มาถึงสวนขนุนแล้วนะคะทุกคนจ๋าป้านุก็จะตัดขนุนอย่างที่ไม่ต้องการไว้นะคะทุกคน แต่เขาก็ลูกใหญ่เนาะเนี่ย มันจะออกเบี้ยวๆหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ป้านุก็ตัดออกไปเลยนะคะจะมีไม่เอาพอจะมีก็ดอกไม่เอาจะเมีย โอ้ยทุกคนตัดขนุนทิ้งนะคะ คือว่าตัดก็ไม่ทิ้งเลยเนาะไม่เชิงทิ้งเพราะว่าตัดเอาไปทำอาหารได้นะคะทุกคน อ่าไปแจกพี่น้องกินเนาะ ถ้าเขามีลูกไม่สวยเราก็ต้องตัดเอาไปให้พี่น้องกินหรือว่าเอาไปแจกคนข้างบ้านกินนะคะทุกคน แบบนี้ก็โอเคอยู่นะคะ แบบเนี้ยก็มีหลายต้นนะคะแบบนี้ก็โอเคอยู่ว่าถือว่าสวยนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าสวยเนาะอันไหนไม่สวยเราก็ตัด ตัดไปให้ชาวบ้านกินเนาะ พ่อแม่พี่น้องข้างบ้านกินได้ อย่าไปตัดทิ้งเลยนะคะ อ่าให้พ่อแม่กินได้เนาะพ่อแม่พี่น้องข้างบ้าน คนร่วมบ้านแล้วกัน เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เบี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็เอาไว้กินสุกเองนะคะทุกคน ถ้าขายไม่ได้เราก็เอาไว้กินเองนะคะ ไม่ไม่ไม่ซีเรียสตรงนั้นนะคะทุกคนจ๋า เช่นต้นนี้นะคะทุกคนตอนแรกเขาก็จะตายเหมือนกันเนาะ ป้านุชก็เลยเอายามาใส่รากเขานะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้แตกยอดแตกอะไรเนี่ย ทีนี้ป้านุชจะตัดตัดลูกเขาออกนะคะทุกคน คิดว่า เขาจะไม่ดูไม่ดีเนาะป้านุชตัดออกดีกว่านะคะทุกคนจ๋าอุ้ยยางขนุน ตัดออกไปเลยนะคะ ดู ไอ้ที่หนีบ ที่หนีบป้า อืม ไอ้นั้นไม่รู้เรียกตรงไหนแล้วคะเนี่ย นี่ป้านุชก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะหน้าตาเขาออกมาไม่สวยเนาะ เนี่ย จะประมาณนี้ป้านุชต้องตัดออกนะคะ หลายลูกเลย ป้านุชจะไม่เก็บใบนะคะ ต้องตัดออกเนาะเดี๋ยว ป้านุชต้องหาก่อนนะ ที่ลูกไม่สวยป้านุชก็จะตัดทิ้งไปเลย เมื่อวานนี้มาก็เห็นอยู่หลายลูกนะวันนี้มันเป็นอะไรไปไหนหมดเนี่ย หรือหาไม่เจอ นี่ตอนนี้อีกนะคะทุกคน ป้านุชจะไม่เอาไว้นะคะ เนี่ย มันมีหลายลูกเลยไม่สวย แต่ป้านุชก็ต้องตัดออก นี่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ไม่สวย ไม่รู้เป็นอะไรไม่สวย ไม่สวยก็ไม่เอาไว้เนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยว วันนี้ต้องเช็คดูให้หมดนะคะ เขาจะไปแย่งอาหารเขามากกว่าเนาะทุกคน ป้านุชไม่เก็บใบ ใส่ปุ๋ยไปทางใบหรือว่า ทาง ทางโคนเนาะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ เบี้ยวเบี้ยวบุดบุด ป้านุชต้องตัดทิ้งค่ะทุกคน ทางก็ลื่น <laughs> เดิน อันไหนลูกสวยๆป้านุชก็เอาไว้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ป้านุชก็เอาไว้นะคะทุกคนเนี่ยเบี้ยวหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเนาะ คิดว่าปีนี้จะไม่ขายนะคะทุกคนเพราะลูกเขาไม่สวย เขาจะสวยได้แค่นี้ไง ป้านุชก็จะปล่อยให้เขามี มีลูก ต้นละลูกลูกสองลูกอะไรประมาณนี้ นู่นแหละ แต่ลูกนี้ก็ต้องตัดออกนะคะทุกคนเขาใหญ่แล้ว เอาไว้ไม่ได้แล้วเนี่ย ตัดออกไปเลยเนี่ย ไม่เอาไว้เลยนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ต้องตัดออกนะคะเนี่ยตัดออกเลย ลูกใหญ่แล้วแหละ แต่ป้านุชต้องตัด ไม่ได้ แย่งอาหารกัน ลูกเขาป้านุชรู้แล้วแหละว่าทำไมลูกบูดบูดเบี้ยวๆป้านุชเอาไว้หลายลูกไง ต้องตัดทิ้งเนี่ยทยอยตัดทิ้งตลอดเลยนะคะทุกคนจ๋า แต่ก็ยังอยู่ป้านุชก็อยากได้ลูกอ่อนๆไปกินเนาะ แต่ก็ต้องตัดทิ้งอ่ะ แบบนี้ก็ต้องตัดนะคะทุกคน ลูกนี้เขาก็จะสวย สวยอยู่นะคะถือว่าสวยนะคะ ป้านุชไม่ตัดลูกนี้ ป้านุชจะตัดลูกข้างล่างค่ะทุกคนจ๋านี่ไง อืมตัดออกไปเลย นี่ไง ตัดออกไปเลยอึ๊บนี่ นี่อย่างนี้ไม่สวย อย่างนี้ไม่สวย นี่ก็เหมือนกัน ลูกไม่สวยไม่งามเลย อ่าอย่างนี้ก็ตัดทิ้งนะคะ ป้านุชจะไม่เอาไว้นะคะทุกคนเนี่ย ตัดทิ้งออกไปเลย ถึงจะลูกใหญ่ก็ต้องตัดนะคะทุกคน ไม่ได้นะคะ มันเยอะเกิน มันเยอะมาก เดี๋ยวทยอยตัดออก กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนจ๋า ลูกไม่สวยก็ต้องตัดทิ้งค่ะ ไม่ได้ ทยอยตัดทิ้งออกให้หมดเลย เอาแต่ลูกดีๆไว้นะคะทุกคน นี่ถือว่าไม่สวยนะคะ อ่าไล่ตัดออกไปให้หมด ลูกไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไปเนาะทุกคนจ้าไม่ต้องเสียดาย รู้สึกว่าลูกไม่สวยเยอะแยะไปหมดเลย ยังไงก็ต้องตัดทิ้งนะคะ ไปไหนกัน แสงออกอ่อนๆนะคะทุกคนจ้า แสงแดดอ่อนๆป้านุชต้องมาแต่เช้าเนาะวันนี้คือวันเสาร์เนาะ อ่าต้องมาแต่เช้าไม่มีเพลง เนี่ยอยู่ในสวนตอนเช้า ป้านุชก็อ่านคอมเมนต์นะคะทุกคนจ้า อ่านคอมเมนต์ทุกวันนะคะแต่ยังไม่ได้เข้าไปตอบ ยังไม่ได้ตอบเลยเมื่อคืนไปกลับบ้านดึกมาก เพราะว่ามีธุระไปข้างนอกไง อ่า เดี๋ยวป้านุชก็ต้องเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคน อย่าเพิ่งว่าป้าพนุชนะป้านุชเข้าไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ดีใจมากที่เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปทักทายนะคะทุกคนจ๋ายังไงป้านุชก็ต้องขอฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ เอฟ ซี จ๋า อ่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งให้ป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านุชเนาะ เพื่อจะดูคลิปกันต่อไปนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมาสักสองสามวันป้านุชก็จะไปกดติดตามให้นะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ